ตื่นมาก็อยากกินปลาหมึกย่าง แต่เอ้าในตู้เย็นไม่มี เอาไส้กรอกมาทำปลาหมึกแทนก่อนละกัน ขั้นแรกเราก็นำไส้กรอกมาผ่าครึ่งก่อนนะคะ ไม่ต้องให้ขาด เสร็จแล้วก็ผ่าตามยาวด้วย เอามีดกรีดพอนะคะ เลาะหนังของไส้กรอกออก แต่ไม่ต้องให้ขาดออกจากกันนะ วิธีนี้ต้องเบามือนิดนึงค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของปีกปลาหมึกนะคะ ได้ปีกแล้วเราก็มาทำหนวดกันจ้า หั่นเป็นสี่แฉกนะคะ พอเตรียมปลาหมึกเสร็จแล้วก็นำลงกระทะทอดได้เลยจ้า ความร้อนจะทำให้ปีกปลาหมึกของเราค่อยๆบานออก ทอดให้เหลืองสวยตามต้องการแล้วนำมาจัดใส่จานได้เลยจ้า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยจ้า อาหารของเราจะน่าทานก็ขึ้นอยู่กับการจัดจานนี้ละจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ปลาหมึกทอด